สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านครับ ในตอนนี้มือเย็น108 พันไอเดียมาอยู่กับเสียงอึกทึกข้างทาง พาทุกท่านมาดูไอเดียดีๆ ในการใช้เจ้าพวงแสดเลื้อย ปลูกคลุมโรงเรือนจนทำให้ได้โรงจอดรถที่สวยงามสดใสมากๆ และยังคงทำหน้าที่ของโรงจอดรถ มีร่มเงาได้อย่างชัดเจน ก็ทำให้รถของเราไม่ร้อนจากแสงแดดแรงไอเดียดีมากๆ ลงทุนกับพื้นที่โรงจอดรถนี้ไม่เยอะเลยนะครับ แต่ว่าได้ทั้งร่มเงา แล้วก็ความเขียวขจีตามมาด้วยนั่นเอง ไปดูไอเดียดีๆ กันกับเจ้าโรงเรือนจอดรถหรือศาลาที่สวยสดใสเอามากๆเลยครับ และถ้ามองในมุมนี้นี่นะครับ เราก็จะเห็นลักษณะของการเป็นโรงเรือนจอดรถที่สวยสดงดงาม ถือว่าเป็นโรงจอดรถที่สีสันสดใสที่สุดแห่งปีที่ผมเคยเห็นมาเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งฝั่งนี้ครับ ท่านจะเห็นแสงแดด ที่ส่องปะทะกับตัวอาคารเนี่ย พอเจ้าพวงแสดเลื้อยเขาเลื้อยคลุมในลักษณะนี้ ก็ยิ่งทำให้ตัวแสงแดดที่จะปะทะเข้าไปในตัวอาคาร หรือตัวโรงเรือนเนี่ยนะครับ ก็ลดน้อยถอยลงไปมากๆ และเราก็ได้ผนังสีส้มแบบนี้นะครับ กลับมาแทนสิ่งที่ได้เลยก็คือความสดใส แล้วก็การพรางร่มเงาได้ดีมากๆเลยนะครับ ประกอบกับเจ้าพวงแสดเลื้อยนั้น เป็นต้นไม้ที่อึดอดทนแข็งแรงโดยธรรมชาติอยู่แล้ว ก็จึงทำให้เราไม่ต้องเอาใจใส่ในการดูแลรักษามากนัก และในช่วงระยะเวลาปกติที่เขาไม่ได้ออกดอกนะครับ เราก็จะเห็นพุ่มใบที่เขียวขจีในลักษณะนี้แหละ ก็ยังคงทำหน้าที่ในการพรางแสงในการพรางร่มเงาให้กับตัวซุ้ม หรือโรงเรือนจอดรถนี้ได้ดีมากๆ และในช่วงที่เขาออกดอกในลักษณะนี้นะครับ ก็ยิ่งทำให้เจ้าตัวอาคารโรงเรือนจอดรถตรงนี้ ก็สวยสดใสเป็นที่สะดุดตามากๆนะครับ เป็นไอเดียที่ดี แต่ว่าต้องอาศัยการรอคอยระยะเวลาในการปลูก แล้วก็ให้เขาเลื้อยปกคลุมในลักษณะนี้สักนิดนะครับ อย่างไรก็ตามถ้าหากท่านต้องการ เจ้าโรงเรือนในลักษณะนี้ที่ต้องเลื้อยคลุม ก็ต้องมีระยะเวลาประมาณสัก 2-3 ปีนะครับ ถึงจะเลื้อยปกคลุมในลักษณะนี้ได้ แต่ผลของการรอคอยนั้น คุ้มค่าเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ท่านสามารถจะเอาไอเดียนี้ไปประยุกต์ใช้ได้ไม่ยากเลย ถ้าหากท่านต้องการทำโรงเรือนในลักษณะนี้ ก็แน่นอนเลยครับอย่างแรกที่ต้องคำนึงถึงก็คือการมีเสาโครงสร้างที่แข็งแรง สามารถจะรับน้ำหนักได้ และในระยะแรกนั้นก็ควรจะมีการพรางแสงด้วยตะข่ายพรางแสงในลักษณะนี้นะครับทั้งด้านข้างด้านบนและมีผลดีด้วยนะครับก็คือการที่เราใส่ตะข่ายพรางแสงในลักษณะนี้เนี่ยก็ทำให้ใบไม้นั้นไม่ร่วงหล่นลงมาที่ตัวรถหรือพื้นที่ศาลาที่เราจะใช้งานเนี่ยได้โดยง่ายดายมากนัก ที่สำคัญมากไปกว่านั้นครับอย่าลืมปลูกต้นเจ้าพวงแสดเลื้อยลงไปในตำแหน่งต่างๆถ้าเราปลูกให้ชิดกันมากโอกาสที่จะเลื้อยแล้วก็มาชนกันเนี่ยก็สามารถจะทำได้ดีมากๆเลยและขณะที่ผมกำลังถ่ายทำอยู่เนี่ยนะครับทุกท่าน จะพบว่าผมยืนอยู่ในพื้นที่โรงเรือนเนี่ยอากาศก็เย็นสบายมากกว่าพื้นที่ที่ผมไปถ่ายทำอยู่บริเวณด้านนอกซึ่ง รับแสงแดดโดยตรงเลยนั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าจะมีข้อดี ในการที่จะปลูกเจ้าพวงแสดเลื้อยแล้วได้พุ่มไม้ที่สวยงามได้โรงเรือนจอดรถที่สีสันสดใสที่สุดแล้วหรือแม้กระทั่งเป็นศาลาที่มีสีสันสดใสมากๆแล้วเนี่ยก็ตาม สิ่งหนึ่งที่เราต้องคำนึงถึงเลยนะครับว่า จะมีปัญหากับการใช้งานของเราก็คืออย่างแรกเลยครับด้วยความที่เป็นต้นไม้ที่ให้ดอกดกมากๆในช่วงที่เขาทิ้งดอกลงเนี่ย ก็จะเป็นภาระงานพอสมควรเลยนะครับ รวมไปถึงปริมาณใบที่เราเห็นอยู่เยอะแยะเนี่ยนะครับ ก็ช่วย ในการสร้างร่มเงาให้ด้วยแต่อย่าลืมว่าก็จะมีการทิ้งใบแก่ๆเนี่ยนะครับให้ร่วงหล่นลงไปอยู่เยอะพอสมควรเลยเนาะเพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบไปทั้งหมดนะครับความสวยงามนั้นก็ต้องแลกมาด้วย ปัญหาในลักษณะนี้ถ้าหากเรารับได้ถ้าหากเราอยากได้พุ่มใบที่เขียวขจีสร้างร่มเงาได้เย็นสบายในลักษณะนี้และบางช่วงระยะเวลาก็สามารถที่จะให้สีสันสดใสทำให้สวนของเราเปลี่ยนไปได้อย่างชัดเจนเปลี่ยนไปได้อย่างสดใสมากๆแล้วก็พวงแสดเลื้อยเป็นตัวเลือกที่ดีและน่าสนใจอย่างยิ่งเลยนะครับ หน้าที่ใช้สอยของพื้นที่แห่งนี้เลยก็คือเป็นพื้นที่จอดรถครับทำเป็นซุ้มขึ้นมาในลักษณะนี้เป็นโครงสร้างเหล็กแบบง่ายๆเลยนะครับใช้ตาข่ายพรางแสง หรือสแรนคลุมลงไป ในพื้นที่ตรงนี้ก่อน เพื่อให้มีร่มเงาในช่วงระยะแรกนะครับและหลังจากนั้นครับก็มีการปลูกเจ้านี่แหละครับพวงแสด ลงไป เราจะเห็นว่าเถาใหญ่มากๆเลยครับเนี่ยปลูกลงไป แสดงถึงความอึดอดทนแข็งแรง แล้วก็มีอายุยืนยาวหลายปีเลยนะครับ ท่านผู้เป็นเจ้าของเล่าให้ผมฟังว่าปลูกมา10 ปีแล้วเราดูจากเถาที่พันเกี่ยวขึ้นไปตรงนี้นะครับ ก็เป็นต้นไม้ที่อึดอดทนแข็งแรงมากๆแต่ไม่ได้มีต้นไม้เพียงแค่สายพันธุ์เดียวนะครับที่เราเห็นอยู่ใบในส่วนนี้ก็คือเจ้าพวงชมพูนั่นเองบางครั้งหลังจากที่เจ้าพวงแสดออกดอกไปแล้วเราก็จะเห็นดอกของพวงชมพูด้วยนั่นเอง จากระยะที่ทุกท่านเห็นอยู่นี่นะครับก็มีความลึกประมาณสัก 5-6 เมตร ก็ปลูกเจ้าพวงแสดเลื้อยลงไป1ต้น แล้วก็ตรงนู้นล่ะครับมีอีก1เถา ก็คืออีก1ต้นตรงนี้ ให้พุ่มเลื้อยใหญ่โตมากๆแล้วก็เลื้อยไกลสุดๆเลยนะครับเราจะเห็นการพันเกี่ยวลงไปตรงนี้เนี่ยครับ พัน นี่นะครับเถาแข็งแรงแสดงถึงการอยู่มานานเลย และแน่นอนครับถ้าหากเราไปดูในระยะ ด้านนอกครับนี่ครับเราก็จะเห็นทรงพุ่มที่ สวยงามสว่างกระจ่างตามากๆอยากได้ไปไว้ที่ บ้านเรือนเลย นี่บางช่วงระยะเวลาก็มีเจ้าพวงชมพูนี่นะครับขึ้นแซมก็ให้สีสันสดใสในระหว่างที่เจ้าพวงแสดนั้นไม่ออกดอกมีแต่พุ่มใบสีเขียวขจีในลักษณะนี้พูดง่ายๆก็คือเจ้าโรงเรือนแห่งนี้นะครับก็จะมีสีสันสดใสตลอดทั้งปีเลยพอช่วงฤดูหนาวที่เขาออกดอก ด้วยการให้เจ้าพวงแสดนั้นออกดอกทำหน้าที่สร้างความสดใสแล้วในช่วงระยะเวลาอื่นๆเจ้า พวงชมพูก็ทำหน้าที่ของเขาในการที่จะให้ดอกให้กับพุ่มใบแล้วก็โรงเรือนแห่งนี้ได้สวยสดใสมากๆเลยครับเป็นไอเดียที่ดีแล้วเขาก็อยู่ด้วยกันได้นะครับไอเดียดีๆในการปลูกต้นไม้ได้สวยสดใสแบบนี้อยู่บนเส้นทางถนนชยางกูลนะครับมุ่งหน้าจากมุกดาหารไปอุบลราชธานีหากมีโอกาสแวะมาชื่นชมกันนะครับและอย่าลืมนะครับถ้าหากท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่รักและชื่นชอบต้นไม้ประสบพบเจอปัญหาในการถูกเข้าทำลายโดยโรคและแมลงและตัวท่านเองก็ไม่อยากใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดโรคและแมลงต่างๆเหล่านั้นมือเย็นเชิญชวนท่านใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจากแอปพลายเคมประเทศไทยในการป้องกันกำจัดนะครับซึ่งสามารถจัดการได้อย่างเอาอยู่และที่สำคัญก็คือไม่ทิ้งสารเคมีไว้ในสวนของเรานะครับหากท่านสนใจก็สามารถจะสั่งซื้อได้จากทั้ง Shopee Lazada รวมไปถึง Facebook Fanpage ของ Apply Chem ประเทศไทยและนอกจากนี้สามารถจะแอดไลน์คุยกับ Apply Chem ได้โดยตรงส่งเร็วด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับถ้าหากท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่ชื่นชอบไอเดียในการตกแต่งสวนในการปลูกต้นไม้ต่างๆ และรวมไปถึงข้อมูลพื้นฐานในการปลูกต้นไม้อย่างเข้าใจต้นไม้ แล้วก็อุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ติดตามมือเย็นมานะครับและถ้าใช้ดีก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยและนอกจากนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอไปแล้วนะครับสวัสดีครับ